สบายดีเออสบายดีลูกหลานมาทุกคน มากินสัวไก่นะแม่หมอนเด้อสัวไก่ ปิ้งปลาแห้งแดดเดียวมา แจ่วแม็กกี้แซ่บๆมากันเด้อจ้า มากินข้าวนำกันเด้ออยู่ห่มเด้อ <laughs> ห่มห่มห่ม ห่มม่วง มามา เย็นสบายลมธรรมศาสตร์เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่หมอนเบิ่งอีกก่อน จักมันเห็นสุดหัวสุดหางจังหยังเนาะ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน โอ้อาจจะสุดอยู่มั้ง อืม ใจใจมาเบิ่งนะนี่ป้านั่งสุดหัวสุดหางวะนี่ โอ้ยย่างมาเบิ่งก่อนแป๊บนึง คือมันเสียเวลาแท้ โอ้ลูกหลานนี่ก็ได้ <laughs> โคตรเลย
ถ่ายแล้วค่ะ
ถ่ายแล้ว เปิดกล้องจะดีจังให้เบิ้งนี่ <laughs> มากินข้าวนะแม่หมอนเด้อ เอฟ ซี มาทุกคน สั่วไก่แล้วก็ปิ้งอันนี้ มาเบิ่งว่ามันเห็นสุดบ่ยันว่าเห็นแต่เขตนี่นะ ผมมีเบิ่งกล้องให้ มามากินข้าวมาเอ๊ะกินข้าว สุดบ่
อืมอืม
สุดบ่เห็นค่ะ
เห็นแล้ว
เอออ่ะโอเค ไปเลยค่ะมึงมีเวียกก็ได้
ไปหาหนู
ไปใส่ค่ะ
ออกไปเมืองนอก
ไปต้อนคนเมืองนอก
คนเมืองนอกมา
เออ พี่น้องมาจากเมืองนอกว่า เออเอาเงง <laughs> พี่น้องมาจากเมืองนอกก็ได้เงินเลยเนาะ แมน นางจ้อย พี่น้องเราอยู่เมืองนอกก็มีเด้อหลายลูกหลานเรา อยู่เมืองนอกเขาก็มาทุกปีมาอยู่เรื่อยว่าสันซะอยู่อเมริกา มาพี่กายนี่กะซื้ออันนั่น ไฟไฟซูริเซลนะให้ ใส่อยู่เฮือนนะ ป้าแล้ว ลูกหลานแล้วอยู่เมืองนอกอยู่อเมริกา พี่น้องแล้วก็หลายอยู่บ้านนี่มีอยู่พี่น้องแล้วก็ได้ หักเล่าก็ คือว่าอะไรนะมันมันก็บ่เข้าใจดอก ทางเถื่อนั่นกินแนวอยากเราก็ไปเอาเฮือนเอื้อยเรา เมื่อสู่ลูกกิน มาสั่นซะข้าป้าดอกอันนั่งแอนะ แต่ลูกร้านมันเป็นตะเอาคือนางจ้อยนะ ตัวนั่นแหละเขาให้ตัวนั่นแหละ นางแอนะเขาบอกป้าดอกนะ จ้อยว่าบ่ฟังเขา ทั้งเขาบ่มัก เรายังเป็นเมื่อคือคนหูคว่ำแต่บ่หูคว่ำ แซ่บ มามามา กินน้ำกัน กินเขาเห็ดหยังจะว่าได้เห็ดหยังจะได้กินเขา เนาะ โตเข้าไปใส่ กินน้ำแน่ <laughs> กินน้ำแน่ก็เขาไปล้างมือ ตายแล้วไปล้างมือเสร็จดีๆ แล้วแม่นั่งกิน เด็กน้อยในบ้านนี่แหละพี่น้อง เขาหิว แบบ ลูกหลานกับว่าลูกหลานซะ หักแพงกับแม่พ่อแม่เขาพ่อเฒ่าแม่นายเขา เสร็จเสร็จเห็นบ่แพ้เห็นบ่แพ้ไปเสร็จมือมันแห้งกับดี แพ้อันอยู่ในหันนี่หอยในตารางนั่น แม่ถูกจับติดคุก แต่ก็มาอยู่น้ำพอแต่แต่กี้อยู่น้ำพอเท่าไม่เท่า ตอนนี้แม่ถูกจับแต่ก็ นางมาทางนี้มาทางผีเกี่ยวมาทางผีมานั่งอยู่ผี โทษเลยสู้นี่สบายดีป้าลุงเด้อ สบายดีป้าลุงนบคักแน่นบ สบายดีคุณ เออสบายดีป้าลุง เออมึงไปเอาจานมาอีกไปใบหนึ่งไปเอาจานกระบวงเด้อ จานใบหนึ่งกระบวงในตู้ฮะ ผิดแล้วบ่ซอบไปแล้วแม่ก็ได้ คือเพิ่นเว้าล่ะ เสพตายขายถือคุกเนาะ จะมาอยู่น้ำพอเพื่อนพออยู่นี่เพื่อนแม่บ้านใต้เพื่อนพอบ้านเหนือ มาอยู่น้ำพอมาอยู่น้ำมันยา อยู่เพื่อนยาเพื่อนปู แม่ถือจับจะดนละ จากงานเลยจะออก เขาพ่อของกลางฮะ จานเด้อเอาจานเด้อ จานกระบวง บวงนะฮะเน้นบอกกระเตาะบวงในตู้ถ้วยนั่นแหละ ในตู้ถ้วยแหละกระเตาะบวงเลยนั่นนะ หิวครอบครัวบ่ได้มีหยัง เล็กน้อยกินหยังเขาก็กินเห็นบ่เขากินข้าวนำกินอันตำ ตำหงมื้อนั่นน่ะ บ่เบิดก็ใส่ถุงให้เขาเมื่อกิน น้ำกันอยู่ เพื่อนนั้นในบ่อนนั้นห้านขายเครื่องอะเด้แคมทางนั่นแหละเพื่อนเขาน่ะ เพื่อนปู่เพื่อนย่าเขาน่ะ เอามามากูสิตักให้ นั่งกินนี่ขึ้นมาหมดแดงไผ่ลุ่มน่ะ หมดแดงไผ่ กัดเจ็บ เอา กิน เอาเข่านะ บ่ทันได้กินข้าวบ่ เอา คือเออ โดย
โดย
เออบ่ต้องเออเด้อต้องเออกับยายเด้อโดย เอายาเจ้าไปหาข้าวให้กินบ่เถอะ พอเจ้าไปใส่ พออยู่เฮือน เกี่ยวข้าวแล้วหรือบ่ โดยอย่าอื้อห้ามอื้อนะ โดยไปเด้อ อืม เรายังก็บ่ต้องอื้อ โดย ต้องเฮียนหูแม่น มากินข้าวกับยายเดี๋ยวต้องโดย บ่เออ เออต้องแบบนั้น อืมกินจำกิน บ่ทันกินข้าวแต่เช้าบ่ หรือว่ากินแล้วเช้านี่ หืม
โดย
เออกินกินแล้วเช้านี่เนาะกินกับหยัง
กับ กับบัว
กินกับอัว พ่อเฒ่าเจ้าบ่ได้มาหาบ่ พ่อเฒ่าเจ้าอยู่ในบ้านนี่บ่
โดย
อืม นี่พาอยู่เฮือนกับพ่อเฒ่าเจ้า
กับอีเพิ่น
เออ กับสาวเพิ่นพระเชิญอีเพิ่น นางเพิ่นนั่นเป็นนั่นน้องแม่เจ้า อืม โอ้ยอย่ามาเอิ้นเด้อ ก็น้อยกินข้าวอยู่ ชุมเจ้าในเวียก สำคัญเนาะ นอนอยู่ก็จะมาปลุก <laughs> โหดดอก
เจิดมาลิบาตอนฮโลลา
คนเห็ดเวียกไปอยู่ กลางคืนก็ล่างบ่อทะเบิ่นนะ ล่างบ่อปลาเปล่งบ่อปลาออกล่างบ่อ เอาน้ำใหม่เข้า แล้วไปอยู่ซื่อๆกลางเว้นกลางคืนหอดโมงสามโมงแล้วก็เห็ดเวียก แซ่บบ่ โดย
โดย
เออ บ่ไม่ใช่นึกว่านี่บ่เอา โดย ถูกเราเทิงเป็นอันนี้เดี๋ยวพ่อแม่อันนั้นพี่น้องเอ้ย โคเฒ่าเขาน่ะเป็นลาวเทิงเป็นคนสนศาสตร์ บ่ฮู้จักอิหยัง นอกบ้านนา กิน กินเลยอย่าดื้อ เย็นเย็นอยู่ห่มในนี่นะ อ้าวคลิปนี้กับแม่มอนล่าเด้อพี่น้องเด้อ หากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ส่องแม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า บายบายได้ไหม
บาย
เออ <laughs> ยากน้ำลูกน้ำหลานเด็กเด็กเด็กหน่อยเนี่ย